ฉันเกลียดทุกคนที่อยู่ ข้างเธอ ยิ่งต้องเจอมันยิ่งโหด
ลุลี ลุลี
ในที่สุด พี่วุฒิก็มาเยี่ยมลุลี
ระดาให้พี่มาเยี่ยม
นึกว่าพี่วุฒิจะเป็นห่วงลุลีซะอีก
เป็นห่วงสิ เป็นไงบ้างนะ ตัวก็ไม่ได้ร้อนนี่
ลุลีปวดหัวค่ะ ลุลีปวดหัวมาก
งั้นเดี๋ยวพี่พาไปหาหมอนะ
ไม่ค่ะ ลุลีไม่ไปไหนทั้งนั้น
โอเคจ้ะ ไม่ไปก็ไม่ไปนะแต่ถ้าเกิดเป็นอะไรมากเนี่ย ลุลีต้องไปหาหมอนะ แล้วเมื่อคืน ลุลีไปไหนมาเหรอ
พี่วุฒิจะรู้ไปทำไมคะ
เอาล่ะเอาล่ะถ้าเกิดลุลีไม่อยากเล่าก็ไม่เป็นไรนะ แต่ถ้าเกิดว่ามีเรื่องไม่สบายใจเนี่ย เล่าให้พี่กับระดาฟังได้ตลอดนะ
เกี่ยวอะไรกับระดาด้วยคะ
ระดาเป็นคนที่ห่วงลุลีมากที่สุดนะ ถึงแม้ตัวเองจะต้องเจ็บก็เพราะ เขาก็ยังเป็นห่วงตัวเองน้อยกว่าลุลีนะ รักพี่สาวตัวเองบ้างได้ไหม
อะไรอะไรก็ระดา พี่วุฒิเห็นลุลีเป็นตัวอะไรคะ
ระดาเป็นคนขอให้พี่มาเยี่ยมลุลีเองนะระดาดีกับลุลีขนาดเนี้ยลุลีก็น่าจะรู้ทำไมลุลีถึงได้
พี่วุฒิไม่เข้าใจเหรอคะ พี่วุฒิสนใจแต่ระดา พี่วุฒิชื่นชมแต่ระดาตลอดเวลา โดยที่พี่วุฒิไม่ได้สนใจความรู้สึกของลุลีเลย
พี่ก็ไม่รู้แล้วนะพี่จะทำยังไงกับลุลีดี พี่ขึ้นมาเยี่ยมลุลีขนาดเนี้ย ลุลียังคิดว่าพี่ไม่สนใจอีกเหรอ
พี่วุฒิมาเยี่ยม ก็เพราะระดาขอให้มาเยี่ยมนี่คะ ทำไมคะ ลุลีมีอะไรที่สู้ระดาไม่ได้คะ ดูสิคะพี่วุฒิ พี่วุฒิดูสิคะ
นี่ทำอะไรเนี่ย เฮ้ยลุลีปล่อยพี่นะ
ไม่ปล่อยค่ะพี่วุฒิหันมาสิคะ
ลุลีปล่อยพี่ ลุลี ทำแบบนี้ลุลีจะดูเป็นคนไม่มีค่าเลยนะ
ลุลีไม่สนใจค่ะ ลุลีไม่สนใจเพราะลุลีไม่มีค่าอยู่แล้ว
ฮะ ลุลี
ลุลีไม่มีค่าอยู่แล้วค่ะพี่วุฒิ
ปล่อยพี่ปล่อยลุลีปล่อยพี่นี่
พี่วุฒิ
นั่นเสียงคุณลุลีใช่ไหม
เสียงดังขนาดนี้จะมีใครซะอีกเหรอพี่ผ่อน
โอ้โหเสียงดังกว่าทุกครั้งเลยนะ
เรื่องใหญ่ ใหญ่
ไอ้โอ้ย วันนี้ถ้าทางคุณวุฒิลุกลี้ลุกลนยังไงไม่รู้
นั่นน่ะสิพี่ผ่อน
กลุ่มอะไรเหรอลูก
ผมไม่เข้าใจ ทำไมระดาต้องผลักไสผมไปให้กับลุลีด้วย ผมนี่ไม่ได้รักลุลีเลยนะครับ ผมไม่ได้มีหน้าที่ต้องไปรับผิดชอบชีวิตของลุลีซะหน่อยอะพ่อ
วุฒิ แกต้องให้เวลากับหนูลัดดาเขาหน่อยสิ แกก็รู้เนี่ยนะ ผู้หญิงต้องการเวลาเนี่ยแหละ เพราะมันหมายถึงโอกาสของชีวิตเขา
พ่อ ระดาเขาไม่ได้ต้องการเวลาหรือโอกาสในชีวิตแบบที่พ่อคิดนะครับ แต่ เขาแทบจะประเคนผมเนี่ยไปให้น้องสาวเขา ผมไม่ใช่สิ่งของหรือสินค้าอะไรนะพ่อ
วุฒิ พ่อก็ไม่รู้ว่าลดากลัวอะไรนักหนาแต่พ่อคิดเหมือนแกนะ ผู้ชายไม่ใช่สิ่งของหรือสินค้า เพราะฉะนั้นวิธีที่แก้ไขนะ แกต้องทำความดีกับลดาต่อไปวุฒิ
พ่อหมายความว่าไงอะ
แกต้องทำความดี จนทำให้ลดาเขาเห็นว่าแกคือโอกาสที่เขาต้องรีบคว้าเอาไว้ และทำจนหนูลดารู้สึกว่า ชีวิตเขาน่ะ ขาดแกไม่ได้
เหมือนที่ แม่ขาดพ่อไม่ได้ใช่ไหม
นี่ พอแกเข้าใจสรุปเนี่ย คมใช่นะ <laughs>
ครับพ่อ
ดีใจด้วยลูก
คุณวุฒิเนี่ยนะปล้ำคุณลุลี
เรื่องที่ลอล่าเล่า เป็นเรื่องจริงใช่ไหม เราต้องบอกเรื่องนี้กับระดา
ลุลีเป็นคนเริ่มก่อน
หยุดนะคะหมอไทย
คุณมันไม่ใช่ลูกผู้ชายทำผิดแล้วไม่ยอมรับผิด
ถ้าคุณยังหาเงินไม่ได้แล้วก็คุณคงจะรู้นะครับ ว่าคลิปหลุดว่อนเน็ตเนี่ย
วันนี้ พี่วุฒิขึ้นไปห้องลุลีมาใช่ไหมคะ
ใช่จ้ะ
เสียแรง ที่ระดาหลงเชื่อว่าพี่วุฒิเป็นคนดี
เขาอะไรก็ถูกเขาดีเขามีสิทธิ์ ฉันอะไรก็ผิด ฉันไกล จากสายตา ฉันมันเป็นคนอื่นที่พลา เสนอ หน้ามา แต่เขา เป็นเจ้าของใจ อ้อมแขนเธอมีให้เขาเท่านั้น แต่ฉันไม่มีใคร ฉันเกลียดทุกคนที่อยู่ ข้างเธอ ยิ่งต้องเจอมันยิ่งโหดร้าย เกลียดทุกนาที ที่เขาและเธอสุขใจ มันเหมือนว่าฉัน จะตาย ต่อหน้าเธอ อยากรู้ผิดมากใช่ไหม ที่รักเธอ